มันมันเลยเวลาปกติถ่ายเนี่ยไม่เกินสิบสองนาทีสิบห้านาทีต้องเสร็จแล้วนะ
คือต้องเสร็จแล้ว เฮ้ย
อันนี้ผมเตือนนะผมเตือนคุณแล้วนะผมเตือนคุณแล้วนี่เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
ถ้าเทพ
เดี๋ยวคอ ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่คือตอนแรกไม่คิดแหละคือพวกมึงเนี่ยแหละคือพวกมึงเนี่ยแหละ เออบิวอยู่ได้เนี่ย
ไอ้ของแพงๆอยู่ครบนะไม่หาย
เออ
ไอ้เสื้อในหาย
ถือไปดิ
น้องน็อตสวัสดีครับ โอ้ยคิดถึงไอ้เจแปนยังเลยฝากกอดไปให้ไอ้เจแปนหน่อยนะน้องนะโอ้ยโอ้
เดี๋ยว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 ไม่คือตอนแรกที่คุยกันคือคือเราเฮ้ยทักทายกันใช่ไหมที่แบบว่า
ย อ่า อ่าแล้วเมื่อกี้ก็คุยกันแล้วว่าพี่เล่นเต็มที่ไปเลยนะเพราะว่าเราก็ยูทูบเบอร์ด้วยกันเพื่อยอดวิวพี่เต็มที่ไปเลยอุ้ยเจแปนน่ารักนะ
ใช่
จริงๆพี่อยากรู้ว่าการที่เรามีแฟนแล้วแฟนไม่หึง
นู่นนี่นั่นโอ้โหหน้าตาดีด้วย แต่ผมปรากฏพอเปิดไอจีดูไอ้ถ่ายรูปกับผัว
บล็อกเลย
ไม่เอาเลยไม่คุยเลยเซ็งเลย
เรียบร้อย
โอ้โห
บันทึก
โอ้โห
เรียบร้อยฮะนี่คือเบื้องหลังของโกบอยว่า
ครับ
คือหาหาเด็กฝึกงานหาพนักงาน
ใช่ครับ คือเก่งไม่เก่งไม่ว่าขอหน้าตาดีไว้ก่อน
อืม
ไม่เขามีเขามีเหตุผลกลัวถ้าถ้ามีแฟนใช่ป่ะ
เออ เออ
งานเราเยอะไง
ใช่มันเดี๋ยวมันจะ
กลับดึกดึกดื่นดื่น
กลับดึกเออ
ดื่นดื่นไม่ได้และอะไรอะไรมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ได้ ติดโทรศัพท์คุยกับแฟน
ค้างคืนได้
เออไม่ได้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 แต่ผมคุณเจแปนบริษัทเขาก็ดีนะ
อีกไม่ได้ ไม่เอาเลย
เอาทุกคนนะผมเอาทุกคนเลย
หมายถึงว่าเอางานเอาการ
เอากับเด็กทุกคนเลย
อย่างนั้นครับ
เออมันต้องเฉียบอย่างนี้นะ
เออต้องเฉียบคมกลับไปนี่ก็คือแนะนำนะไปตรวจโควิดแล้วก็ไปฉีดยาป้องกันบาดทะยัก
เดี๋ยวให้อาบแอลกอฮอล์ก่อน ก่อนเข้าบ้านนี่คือทีมกองถ่ายนะของพี่นิกกี้นี่คือ
ครับ นี่มานี่มาย่อมๆนะมานิดหน่อยนะครับ
อันนี้มาแค่ส่วนเดียวเหรอเนี่ย
ครับ
มีมีอีกร้อยกว่าชีวิตที่
อุปกรณ์เต็มเลยนะ
มีร้อยกว่าชีวิตนะครับ
ออฟฟิศ
ใครฮะ
ที่ยังไม่ได้สมัครมา
อันนี้
ที่มาแล้วก็มีแค่นี้ครับมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งผมฝากฝากน้องผู้หญิงด้วย
จริงๆอุ้ยอันอัน
บัญชีบัญชี
อันนี้เมื่อกี้ผมเห็นแล้วเมื่อกี้คือใครอ่ะเมื่อกี้คือ
บัญชีบัญชีเพิ่งรับมาใหม่
เหรอ
เออ
ผมยังหาโอกาสให้เขาแบบถอดแมสไม่ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวผมบอกให้
มีใครเล็งไว้หรือยังใครเป็นคนคัดเลือกมา
คัดเลือกอะผมไอ้จริงๆไอ้ตรงนี้ผมคัดเลือกจากความสามารถโทรเช็คแฟนคุณหน่อยไหมอะผมว่ามันมันเลยเวลาปกติถ่ายเนี่ยไม่เกินสิบสองนาทีสิบห้านาทีต้องเสร็จแล้วนะ
คือต้องเสร็จแล้ว เฮ้ย
อันนี้ผมเตือนนะผมเตือนคุณแล้วนะผมเตือนคุณแล้วนี่เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
ถ้าเทปมาก็คือจะเป็นบางชั่วโมงถ้าเทปมา
คือ คือ คือโกบอกว่าต้องโทรเช็คหน่อยนะ
คุณต้องเช็คแล้วนะ
ต้องโทรเช็คหน่อยแล้ว
อ่ะผมนี่ผมผมเตือนคุณแล้วนะผมเตือนแล้วนะ
เพราะว่าเพราะเพราะว่าย่านเพชรบุรีนี่คือพวกแบบพวก
เยอะ
พวกโรงแรมมันเยอะด้วย
เยอะด้วยนี่นี่ผม
เออไม่รู้มันมันเลี้ยวไปตรงปิ๊บอินตรงไหนหรือเปล่า
เออเออ เดียวคอ มือนานแล้วนะ
ถ่ายถ่ายผู้ชายได้สิบนาทีเท่านั้น
แต่ผู้ชายแค่สิบนาทีเออผู้หญิง บนสองรอบก็เสร็จแล้วล่ะแต่นี่มันนานเกินไปป่าวะไม่รับโทรศัพท์ด้วยเนี่ยเด็กมันจะช้ำเลยนะเป็นไรครับไอ้เหี้ย
ไม่ไม่คือตอนแรกไม่คิดแหละคือพวกมึงเนี่ยแหละคือพวกมึงเนี่ยแหละ เออบิวอยู่ได้เนี่ย
มันช้ำน่ะ
แล้วแล้วไม่รับโทรศัพท์ด้วย
เหมือนคุณไม่รักแฟนคุณอ่ะ
เฮ้ยแล้วไม่รับโทรศัพท์ด้วยอ่ะ
คุณแม่งฝากปลาย่างไว้กับแมวผมบอกก่อนเลยนะ
A few moments later.
เฮ้ยทำไมไปนานยังอ่ะ
ไม่เสร็จเลยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยคุยกันอยู่เฮ้ยยุ่งอะไรอ่ะเฮ้ยเจแปนผมขอคุณอย่างหนึ่ง
อะไร
เดี๋ยวผมจะขอพาน้องเขาขึ้นไปถ่ายแบบ
บนห้องเลยเหรอ
บนห้องเลย
แล้วทำไมโทรไปเมื่อกี้ไม่รับ
นัวกันอยู่ นะขอพักขึ้นขึ้นห้องนะ
ได้ได้ได้ไปถ่ายไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะ
ได้ถ่ายแบบ
เขาโพสเก่งมากเดี๋ยว
ขึ้นห้องเดี๋ยวขึ้นห้อง
พาชี้จุดดู
ได้ปะ
แล้วคบมาสามปีแล้ว
สามปี
โควิดเนี่ยเพิ่งมีปีกว่าทำไมไม่พาเขาไปเที่ยวเกาหลีมั่งวะ
มันคนละคนนิกกี้
แล้วทีคนอื่นแฟนเก่าทำไมพาไปเมืองนอกอ่ะเขาไม่พาไปมั่งวะ ฮะ
กูจะทำไงกับมึงดีวะ
แฟนเก่าพาไปอ่ะรถน่ารักจะตายทำไมไม่พาไปมั่งวะเจแปนเอางี้ถ่ายแบบหน่อยได้ไหมแฟนคุณสักหน่อยนึงผมมีเสื้ออยู่ตัวนึงขอให้แฟนคุณใส่ได้ไหม
วันนี้วันนี้เรามาวันนี้เรามาทำอะไรคะ วันนี้เรามาทำอะไรคะอธิบายหน่อย
วันนี้เรามาถ่ายรายการแชร์โลมาของพี่นิกกี้ค่ะแล้วก็มีการเป็น tie-in นี่ เอ แอล ซี ใครใครที่ดูช่องนอนนอน Channel ก็คือมีแต่ เอ แอล ซี อยู่แล้วนะคะก็ tie-in
ดูดิเครียดกันใหญ่เลย
อืม ทุกอย่างอยู่ครบนะยกเว้นเสื้อใน
<laughs> คือเราทำเราทำเรื่องนี้ไม่ขึ้นจริงว่ะ
เออพอจะทำเรื่องบ้ากามหายเสื้อในหายดู อยู่ตั้งนานนะเพิ่งถ่ายไปเองแจกของขวัญทุกอย่างอยู่ครบหมดไอ้ของแพงๆอยู่ครบนะไม่หาย
เออ
ไอ้เสื้อในหาย
โอ้โห
ปวดหัวเลย
คืออยากให้น็อตใส่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ นั้นเข้ามาแล้วไงแล้วก็ช่องเขามาดูล้านวิวมานานนะไง
เออ
ต้องหวังคลิปนี้แหละ
และและคิดดูดิว่าปกติเนี่ยรถของน็อตน่ะคือจะมี top bra มีเสื้อนงเสื้อในมีกางกางเกงในอะไรเงี้ยครบตลอดในรถไม่เคยเอาลงแต่วันนี้พอมาถ่ายรายการพี่นิกกี้
ไม่มี
ดันเอาลง
เอางี้นี่ใส่ชุดอะไรมาน่าเกลียดไหมเนี่ย
เฮ้ย จะบ้า
ดูหุ่นน่าเกลียดไหม
ฮะ
น่าเกลียดไหม
ไม่ชุดไม่น่าเกลียดมึงมันน่าเกลียด เออ
ฮะยังไงฮะ
ใช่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 
เฮ้ยเฮ้ย ไหนไหน
มามามาเจอแล้วเออ
ไหน
นี่ไงอยู่ในห้องโอ้โห น้องน็อตน้องน็อต น้องน็อต
ไม่ต้อง
ดีใจสุด
เจอแล้วครับ
ผมจัดให้เลย
ขอบคุณมากน้อง
เต็มที่
พาไปเปลี่ยนหน่อยไป
ห้องน้ำ
นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำเลยครับ
เออห้องน้ำก็ได้
เปิดไฟเร็ว
ไหนไหนไหนผมไม่ค่อยได้ทำกันบ้านแล้วแป๊บแป๊บเดียวได้ไหม
ได้ได้ไม่ว่าอะไรเลย
นี่
เต็มที่เลย
ชุดชุดนี้มันได้
ไอ้น้องน้อง
ฮะ
ขอเข้าไปด้วย
เดี๋ยวตั้งกล้อง ขอเปลี่ยนชุดก่อน
เออ
แป๊บเดียว
เอาให้กล้องเข้าเข้าไปตามไปเปลี่ยนไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค
ไม่ต้องยุ่ง
แป๊บ
แป๊บเดียว
เต็มที่เต็มที่ตามสบายตามสบาย
เปลี่ยนจริงเหรอ
คือไอ้เหี้ยนี่รู้เยอะ รู้เยอะไม่ได้
อ้าวฉันฉันต้องใส่ไม่ใช่หรอ เดี๋ยว
เดี๋ยวใส่
แกแกใส่กางเกงเลยเหรอ
ใส่ใส่ พี่นิกกี้พี่นิกกี้ กางเกงในกางเกงในอ่ะน้อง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 ขอน้องขอ
โอ้ยเอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เกงในเกงในเกงใน
เออโอเคเอาไปไปไป
เบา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  เบาเบาเบา หนูอย่าร้องหนูอย่าร้อง หนูอย่าร้อง
ถือไปดิ
โอ๊ย พี่นิกกี้จะเสร็จแล้ว
เอาละครับมาดูกันนะครับเจแปนน่ารักมากนะครับให้แฟนนะครับน้องน็อตนะครับที่เป็นนางแบบนะครับใส่บิกินี่ลายตะข่ายสุดเซ็กซี่ให้ FC ขาหื่นได้ดูกันนะครับ เอาเลย ไอเจแปนเว้ยกูบอกให้มึงเอาไปเปลี่ยนชุด
ก็นี่ไงก็หนูเปลี่ยนชุดแล้วไง
กูให้น็อตเปลี่ยนไม่ได้มึงเปลี่ยนอี
เราต้องใส่ in detail แก
อย่าเพิ่งไปไหนไปไหนพี่นิกกี้